วันนี้เรามาอยู่กันที่อัมพวานะครับ เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งอำเภออัมพวาเนี่ยเป็นอำเภอที่มีพื้นที่มากที่สุดของจังหวัดสมุทรสงครามแล้วครับ ที่พักของเราก็จะอยู่ติดริมน้ำนะครับ บรรยากาศเงียบสงบ ที่พักของเราจะชื่อบ้านเรือนไทยอัมพวาโฮมสเตย์นะครับ มีบริการเรือนำเที่ยวด้วยนะครับ ก็จะมีพาไป ล่องเรือไหว้พระ ริมแม่น้ำนะครับ แล้วก็มีพาไปเดินตลาดน้ำอัมพวาด้วยครับ ตกเย็นก็จะมี ไปดูหิ่งห้อย นะครับ
เหี้ยเหี้ย ไอ้ป๊อปมึงดูแลพันละเมียมึงหน่อยดิ
ตัวใครตัวมันนะมึง
มันนอกใจมึงแล้วมันจะเป็นสะใภ้บ้านนี้แล้ว
เรือของที่นี่ ลำใหญ่ครับนั่งสบาย ช่วงที่เราล่องเรือไปเราก็ชม วิถีชีวิตริมน้ำนะครับบ้านเรือน ของคนอัมพวานะครับ
กะว่าจะเอาศาลาออกแล้วครับ
คุณลุงเจ้าของที่พักเป็นไกด์พาเรานำเที่ยวนะครับวันนี้ คุณลุงแกเป็นคนอัธยาศัยดีครับเป็นคนพูดสนุกสนาน แต่บางครั้งก็จะดูพูดเสียงดังๆนะครับแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรครับ
วัดนี้วัดอะไรครับลุง
วัดภูมิรินทร์กุฎีทองครับ ว่าไงบอกแล้วอย่ามาเร็ว วัดภูมิรินทร์กุฎีทองครับ
ไอ้นี่ที่สวนอุทยานรสองมาเหมือนเคยมานี่เคยมา เคยมาพี่ว่าจำได้ปะ
ใช่อันนี้คือตลาดไอ้นี่นะเนี่ย
เคยมา ผมเคยมา จำได้
มาทำอะไรครับ
ผมเคยมาผมจำได้
เราจะไปไหว้ทำไมล่ะน้ำ
ขอบคุณครับ
มาแล้วผมนั่ง
ขึ้นไปถ่ายข้างบนเลย ตังด้วย คนพามามันเสียความรู้สึก เรื่องจริง รู้ว่าพอพาไปโน่นไปแล้วแล้วมาทำไมก็อยู่บ้านมาเลยดิ เอาน้อยใจนี่ขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นแล้วครับพูดขนาดนี้
นะครับฝากเนื้อฝากตัวได้ครับ ครับใช่ครับไม่ฝากก็ตามใจนะครับ นั่นเลยไหว้คุณทองแล้วเดี๋ยวผมจะตอบ
5 นาทีนะครับ
สบายเลยไม่กำหนดที่นี่
วัดแรกของเรานะครับ คือวัดภูมิรินทร์กุฎีทอง ตั้งอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำแม่กลองนะครับ ชื่อวัดอาจจะเรียกยากหน่อยนะครับ
อุโบสถหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์ หนึ่งเดียวในลุ่มแม่น้ำแม่กลองที่มีมือขวา5 นิ้วมือซ้าย6 นิ้วเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ แบงค์ย่อยไม่มีแลกได้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตะเกียงสแตนเลสสองข้างเลยนะครับซ้ายมือขวามือ นะแล้วก็สำหรับดอกบัวก็ใส่แจกันด้านหน้าอุโบสถ
สะบัดจะเป่าสะบัด สะบัดต่ำๆสะบัด ต้องแอบเชยชม ตูนเข้ามาตรงนี้ อ่ะพี่มดด้วย
ใจมาจากบ้านอยู่แล้ว นะปิดทองสามวัดห้าวัดนะครับก็ขอเชิญเจริญศรัทธา
คำว่ากุฎีทองนะครับ ก็คือบ้านเรือนไทยหลังนี้นะครับ
ในอุโบสถเลยนะครับทางด้านหน้าอุโบสถ
ปัจจุบัน ได้รับการบูรณะให้ดีขึ้นสวยงามน่าชมครับ กุฎีทองนะครับ สร้างด้วยไม้สักครับ แล้วก็ภายใน
เจอนะครับแล้วจุดธูปเทียน
จะเก็บรวบรวมวัตถุโบราณล้ำค่าต่างๆนะครับ
นะครับที่ตะเกียง ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตะเกียง
อาทิเช่นโถลายคาม
เสน่ห์สองข้างเลยนะครับซ้ายมือขวามือ
หนังสือไทย เครื่องทองเหลือง
นะแล้วก็เราก็กลับดอกบัวใส่ในด้านหน้าอุโบสถไปโพทองคูณต่อบารมีกันนะครับ
รวมทั้งพระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่า 300 ปีด้วยครับ
เสร็จแล้วเราตั้งจิตของเราแล้วอธิษฐานไปขอให้บุญนี้เป็นของเรา
เดี๋ยวเรามาเดินชมดูด้านในกันครับ
หุ่นกระบอก
ที่นี่เปิดสอนดนตรีไทยด้วยนะครับ ชื่อโรงเรียนบ้านดนตรี นักดนตรีไทยหลายคนได้ถือกำเนิดในแถวถิ่นนี้นะครับ เช่น ดร.อุทิศ นาคสวัสดิ์ และตระกูลศิลปะบรรเลงและฝึกหัดการเชิดหุ่นกระบอกครับ ติดกับบ้านดนตรีนะครับ ก็จะมีตลาดต้องชมครับ ตลาดจะติดอยู่ริมน้ำเลยครับ
ได้ครับ ก็ คือผมว่าไกลสุดแล้วมันอยู่ในแดนค่ายบางกุ้ง แต่นี้ก่อนถึงค่ายบางกุ้งเนี่ยมันก็มีวัดที่เราจะผ่าน
งั้นเราไปบางกุ้งเลยได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
คือตอนนี้หนูร้อนแล้วหนูเข้าวัดมาจนหนูร้อนไปหมดแล้ว
บางกุ้งเลยแล้วก็โอเคค่ะเห็นด้วยจบค่ะโอเค เลยทางเข้ามาแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่
จุดต่อไปเดี๋ยวเราแวะค่ายบางกุ้งกันครับ
เดี๋ยวก็นั่งเรือแบบนี้น่ากลัว ไม่มีอะไรเลย
เรือซ้ายขวาเลยนะ ซ้ายขวาเลยนะ
ผมไม่ได้อยากรอนะครับ ไม่ได้อยากรอ
จุดที่เราจะแวะอีกที่ก็คือค่ายบางกุ้งนะครับ คนเยอะเลยครับวันนี้ สถานีต่อไปค่ายบางกุ้ง
ไปค่ายบางระจัน
ไม่โกรธแล้ว
ไปเดินเล่นหน่อยครับ
คุณพี่ กับผมพี่ป๊อปจะไม่จับมือผมขึ้นนะครับ
ปล่อยตามยถากรรม
ไปเอาไปนั่งเล่นไปนั่งเล่น
เดินตามมา
มันใช่แล้วล่ะ
ผมว่าใช่คุณ ชัวร์เลยอย่างนี้ เราบริเวณทางเข้า
โอ้ยไส้กรอกแดง
นั่นน่ะสิ มีร้านกาแฟให้ นั่ง รับแอร์เย็นๆ
ตรงไปซ้ายมือนะตรงไปซ้ายมือเลยโบสถ์อ่ะ ตรงไปเลยครับตรงไปข้างโบสถ์ซ้ายมือ
แม่
ก็เห็นนะควายเผือก ที่มือหุ่นเหล็กอ่ะ ใช่
เหล็กมีเผือกเหรอ
ลายเชือก
ว่า เอ๊ะ
ภายในค่ายบางกุ้งก็จะมีสัตว์หลากหลายชนิดให้เราได้เดินชมนะครับ
ไม่ใช่
สามารถให้อาหารได้
ของผมห้อยอย่างเดียว
แล้วติดกันก็จะคือ วัดบางกุ้งครับ เราเดินทะลุ
2 ปียังเด็กอยู่เลย
ค่ายบางกุ้งแล้วก็ข้ามถนนไปจะเป็นวัดบางกุ้ง วัดบางกุ้งครับจะมีไฮไลท์อยู่ที่โบสถ์โปกโพครับ โบสถ์ต้นไม้แห่งเดียวในประเทศไทยครับที่มีอายุมายาวนานกว่า 200 ปีครับ ในช่วงสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ ถูกปกคลุมด้วยต้นโพต้นไทรแล้วก็ต้นก่างครับ จะมีความ แปลกตานะครับ ภายในก็จะมีพระพุทธรูป ปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาไปเดินตลาดน้ำอัมพวากันนะครับ ก่อนกลับเข้าที่พัก ฝากชมคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ